สับไอ้ยาวอีก <laughs> ไอ้ยาวเลย <laughs> เออ นั่นแหละ เก่งแล้วลูกสาวผม เก่งจังเลย
เบ่งเบ่ง
เออ
ถ้าบอกว่าน้องเก่งบอกต้องเลี้ยงข้าวเนาะ
ได้
โอเค พามาไปบุญไปด้วย
ได้
ลาตาชู
โอ้ no
<laughs>
จะไป โควิด ติดอยู่มั่งไม้แล้วแต่ชวนคนมาก ไอ้ยาวเลยจ้ะ โอเค เก่งจังลูกสาวผม เอายกก้ากันเลย เอาทับตัวนะ อุ๊บชิงโอ้ชิอ๋อ เอา
ยับไปเลยยับไปเลย
เอาไปเลยเออเออเออเอาเชียร์พอเชียร์ เชียร์โอเคเก่งจังเลยไอ้ยะ
รู้ว่าทำอะไรอยู่
ทำไมเลย
ได้เหรอซด
<coughs> ไม่ <coughs> อันใหญ่ เออแหละ
โอ้
ซับกิ่งเหล็กก่อน
แรงแรงดินตั้งแต่มันลงไม่เหมือนกัน ลำกันยังหัวไปน้อยไปใหญ่
<laughs> โอ้ยชุดเลยอะ <laughs> อ๋อซับอันใหญ่เลยทีเดียว เออเออเออ
โอ้ยจับข้าไฟกระแทกตีน
<laughs> ไอ้ยาวเลยนะ ซับไอ้ไม้กระยับดูกระยับไม้กระยับไม้ไปตั้งบนเออไม้ลองมาแล้วเออโอเค หนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามเออ เออเออเออ เออ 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 เอาหนึ่งสองสาม โอ้ตั้งให้มันตรงไม้ร่องเลยเอาซับไปตรงไม้ร่องเอา หนึ่งสองสามเออโอ้โอ้โอ้ ติดซับเวลาซับมันซับไปตรงที่ไม้ร่องแล้วเอาขยับไอ้นู้นมาเลย ขยับไม้ไผ่มาเลย
หนังแหกหนังวูมันเลย
หนึ่งสองสาม <laughs> ไอ้ตรงไม้ร่องเลยเวลาซับมัน ซับติดตรงไม้ร่องอ่ะเอาหนึ่งสองสาม แรงๆอีก เออ ฮักกับบอกฮักกับว่าบอกว่า <laughs> เออจะพักเอาก็ได้นี่บอกว่า
ฮักก็ไม่มีแรง
เออ ฮักเอาก็ได้บ่
อาการไม่ออกแล้ว
<laughs>
โอ้ซับก็ทำไม่ถูก
เออโอเคชัยชนะอยู่ที่ความพยายาม
ต่อไปนี้มันจะไม่